สวัสดีค่ะพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ สวัสดีแม่ๆและก็ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ วันนี้นะคะก็มาดูช่าง <laughs> เราจะมาดูช่างก่อสร้างบ้านนะคะที่คุณอาวขันหองนะพี่น้อง ปลายลุงตุยแล้วอันฮอนแออันฮอนทรายพอดีเอาพี่น้องเอ้ย จะไม่ช่วย <laughs> จะไม่ช่วยคุณลุง <laughs> มันนอนงานพี่น้องก็แย่นะก็ไปเอาเป๋มาพุ่นไปเอามาแต่ก็บกม่วง <laughs> เอามาร่อนทราย อู้ อะไรอะรอ อันนี้ก็คือ ผสมปูนก่อยแล้วเลยพี่น้องเนาะ ก่อยแล้วก็เตรียม ขึ้นไปก่อข้างในก็ก่อ
สบายดีพี่น้อง งานที่สองพี่น้อง
อันนี้ เหตุงานเหมือนที่สองคิดว่าสิแล้วบ่มื้อนี้ ก่อไหม
ก็ แล้วอยู่
มื้ออื่นสาบ มื้อแลงสาบไหม คันมันแห้งแล้วก็สาบ เอาเหล็กนี่เอามาหยังเหล็ก เหล็กนี่ก็ไปเซ็นเข้ามาพี่น้องยังบ่ได้จ่าย
เสร็จแล้ว
ยังไม่ได้ขอ
เส้นไว้เส้นไว้
ยังไม่ได้ขอตังค์กับคุณอาวเลย
เส้นไว้เส้นไว้
อันตักอันตัวมันแห้งพี่น้องมันจังร่อนง่าย ก็ค่อยนั่นน่ะ สิร่อนอันมาผสมปูนอย่างนี้ แล้วก็ เอาขึ้นไปก่อพี่น้องทางในเนาะ อันนี้ก็โอ้ยสายสายแล้วตอนนี้คือแปดโมงเก้าโมงเนาะ แปดโมงครึ่งแล้ว อันนี้ก็คือตัดเหล็กพี่น้องเอ้ย บ่เมื่อยบ่ลุง เจ๊คือบ่ออกกำลังกายท้องอย่างนี้ <laughs> บ่ลุง
กายแล้วเนี่ย
บ่จะออกกำลังกายแต่แขนบ่ท้องมันยังบักใหญ่ๆนึง <laughs> แม่ม่านก็บ่ปานพี่น้องเอ้ย อลีอลีได้ท้องมันนะ จักไปกินอิหยังพิลึกพิโลแท้
กินข้าว
ว่ากินข้าวกับพิลึกอลีอลอ พุงใหญ่พี่น้อง เวลาไปเวลามาก็หนักนำแต่ท้องแหล้วพี่น้องเอ้ยลุงลุงสาวเอื้อย <laughs> อันนี้ก็ ตะเล็กพี่น้องเอาไปใส่หยังก่อนนี่นะ ฮะ ใส่เสานะ ตาจักเส้นนี่นะ มาดูข้างในกันค่ะ เมื่อวานนี้ก็ติดตั้งอันประตูกับบานเนาะวงกบเอิ้นวงกบกับประตูใส่กัน
อืม อืม โอ้
อิหยังคะ มันนี่ก็ก่อค่ะพี่น้องค่ะ คันห้องมันมันก็สิบ่สว่างปานใดพี่น้องเข้ามามันก็สิมืด เพราะว่า อ้อยมันบ่มีแสงสว่าง อันคันขึ้นเบิดนี่มันก็แบบสิติดแกบเลยพี่น้องเอ้ยปิดกั้นแสงสว่างเลย ปิดกั้นแสงสว่าง เพราะว่า จะติดเบิดติดทั้งอัน อ่าแผ่นเรียบเนาะแล้วก็ ติดแอร์นะพี่น้องเนาะ เฮ็ดสองห้องขันไว้เออห้องกว้างเด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้แคบแบบห้องนะ บักกว้างๆหนึ่งแต่ละห้องนะ สองห้องที่จริงมันบ่ได้แคบเดะตอนแรกคิดว่ามันสิแคบ มันก็โอ้กว้างอยู่นะ อันนี้ห้องนี้จักไผสิมานอนพี่น้องห้องนี้นะ อดัมหรือเปล่า อันก็บ่แน่เด้อบางทีเนาะ ห้องนั้นนั่นคุณอาว อาหมีกับอาบอยนะคะ จะนอนอยู่ห้องนี้ค่ะ เอาแบบเอาที่นอนเข้ามาวางไว้ตรงนี้ทางนี้ก็สิใส่ตู้ เพราะว่าอันนี้เป็นประตูเด้ อืมใส่ตู้แล้วก็ แบบตู้เสื้อผ้าหั้นนะพี่น้องเนาะเราก็มีบ่อนบ่อนไว้เนาะส่วนห้องนั้นก็สิใส่คือกันแหละตู้จักตู้ไผแน่พี่น้องเดะนี่ ตู้คุณอาวคุณอา ตู้ตัวนี้มาแต่ไสวะเออเนาะยกมาแต่หั้นยกมาแต่นั้นพี่น้องยกมาแต่แจนั้น นี่ก็สิเอาเข้าไปไว้ห้องนั้นตู้ตัวนี้ ส่วนอีกอีกใบหนึ่งก็ไว้นี่ที่เดิมนะคะส่วนตู้อีกตัวนี้ก็ไม่รู้จะเอาไว้ไหนเนาะว่าหรือวางไว้ตรงนี้ ไว้ไว้บนนี้ก็ดีอยู่เพราะว่า มันก็บ่ได้กีดเนาะเวลาขึ้นเวลาเราลง ตอนนี้ช่างกำลังก่อ เทอิฐเทปูนก่อ อันที่ติดขึ้นฮอดพูน โคนข้อซองมันเป็นบ่
แม่นนะ
ติดขึ้นฮอดข้อซองมันพู้นพี่น้อง แล้วก็สิติดแผ่นเรียบทางใน ติดไว้ อ้าวแล้วตัวนี้บ่ได้ เออ ถ้าติดแผ่นเรียบข้างเดียวมันก็บ่ออกมาติเนาะแอเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิโป่งๆอยู่ระหว่างนี้เนาะติดแผ่นเรียบต้องติดเบิดบ่
ใช่ผมเรียกนะ
แม่น
คิดเบิ้ลแล้วพี่
ติดเบิดมาฮอดพี่ติ
บอกมัน
อ้าวมันจะบ่โป่งๆติตัวนี้นะกะย่ามัน
แล้วโป่งแล้ว
กะย่ามันบ่
พยายามนะ
โอ้ย <laughs>
เอาเขาไปจากจะหอกกันเลย
เออย่าว่าย่าว่าแผ่นเรียบก็ติดมาฮอดพี่เบิดทั้งสี่ห้องเลยติดไว้ก็ดีอยู่แล้วล่ะอืม
ดูโป่ง แล้วแต่แล้วแต่หัวหน้าคนนะ
แล้วแล้วแต่หัวหน้าสร้างเนาะพี่น้องสั่งก็ทำไม่ได้นะคะถ้าหัวหน้าสั่งก็คือ
เดี๋ยวเขาแก่ สร้าง แก่สร้างเอาพี่กับห้องพี่
อืม แล้วแต่คุณอาวจะสั่งนะว่าสิติดเบิดบ่ถ้าบ่ติดเบิดมันสิขี้ร้ายได้บัดนี้นะพี่น้องเนาะ มันก็สิโป่งๆอยู่ระหว่างนี้นะ ประตูน่ะตอนแรกคิดว่ามันสิสูงเลยพี่น้องมันบ่ได้สูงเลย เออ อิหยังก็เดี๋ยวนี้หึ ตัดแล้วนะ ตัดจักเส้นก่อนสองเส้น
เส้นเดียว
อ้าว หินเจียคิ้วคิ้ว
ลูกนี้
คิ้วแห้ง ช่างประจำบ้านสีเขียวพี่น้องเอ้ย บ่อนอื่นก็บ่ไปคันลุงตุ้ยก็ได้ บ่อนนี้แล้วจังมาว่าซั่นคันบ่อนอื่นน่ะบ่ได้ไป คันบ่อนน้องเจ้าของคันน้องเจ้าของน่ะมาพี่น้อง เอาเสียงใดคือแนวนั้นวะ ส่วนอามีก็ซักผ้าอยู่พี่น้องสะเอ้ยก็ซักผ้าห่มพุ่น ตากย้ายอยู่ เครื่องก็บ่ทันได้ซักจ้ะ สองตะกร้าหนึ่งนะพี่น้อง ตะกร้าเดียว เมื่อเช้านี้ก็ซักผ้าห่ม นี่ อ่า เครื่องเจ้าของนำบ่ทันซักพี่น้องเครื่องนุ่งนะชุดนั่นนะบางคนเอิ้นเครื่องอยู่ไทยอาจคนไทยอาจจะบ่รู้จักเนาะบางเครื่องเครื่องเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์เครื่องต่างๆเนาะแต่ว่าบ้านเราเอิ้นเครื่องน่ะคือแบบเครื่องนุ่งอะนะพี่น้อง <laughs> ชุดใส่นั่นเองเนาะ <laughs> เสื้อผ้านั่นน่ะเนาะอืมอธิบายให้ฟัง นี่ก็ มันที่จริงมันก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องเพราะว่าเราปั่นปั่นปั่นแห้งอยู่ แต่บ่ได้ปั่นหลายนาทีปั่นสามนาทีเอง อันผ้าห่มเพิ่นนี่นะซื้อไว้ตู้มตะกี้นั่น มันก็ขาวแบบนี้แหละตอนเอาไปตู้ใหม่ๆเนาะ หลังจากตุ้มไปหลายเดือน โอ้โห มาซักมื้อเช้านี่น้ำฟูโคตรดำเลยอ่ะ แบบมันบ่ได้มีแต่พื้นเดียวเด้มันหลายพื้นเนาะ เพราะว่า อันนี้ก็พื้นของคุณอาทินนะ อืม นี่ก็ซักชบมอนนะพี่น้อง คุณชบมอนอยู่ ราวตากผ้าเนาะ แปดอัน ตะเวนแปดโมงนะพี่น้องนี่นะ แปดโมงเก้าโมงได้ แบบว่าหัวสิไหม้ อะลีอะลอความร้อน อืมคงกระดกอะไร พ่อคงคุณย่าดกมากเลย นี่ซักมื้อเช้านี่ อันผ้าถุงอันแจ้งเกิดสวยจักไปใส่กับกางเกงขายาวตัวหนึ่ง คุณอาเอาไปจุดไฟเผาไฟหรือเปล่าบ่เห็นพี่น้องเอ้ย อ่าถามอาอัน ผ้าถุงเฮากับกางเกงเฮาไปใส่ว่าซั่นแล้วก็หัวขวัญ เฮ็ดหยังลูกหล่า ฮะ บ่นางหากินเฮ็ดให้สตอยกินบักพางก็จักหมากสองหมากพี่น้องเอ้ย พูดก็มองหงตัวนี้ก็สูงสูง บรรยากาศบ้านหลังสีเขียวกะยาม ยามเช้าพี่น้องเอ้ย แดดเปรี้ยงเปรี้ยง ส่วนอีเพื่อนจ้อยก็บ่ลงมาอีอันนี้ก็ได้ เอามาฮอดอีจ้อยเดี๋ยวบัดนี้ บ่อยากสิเว้านำมันพี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดเวียกของมันปล่อยมันตามนั้นแหละ ก็สิชักเครื่องสักอีกจักชุดสามสี่ชุดพี่น้องพอได้เอาก็สิต่อยหมกพางกินซะก่อนพี่น้องอืม โอเคพี่น้องจ้าหม้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้อง เห็นหมากพางไม้ตาไว้ไปกินหมากพางซะก่อนพี่น้องจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ